ห้ามตอบตรงกับคำปริศนา ขอหนึ่งอย่างที่โดยปกติมักเป็นทรงสามเหลี่ยม
แซนด์วิช
อ่ะแซนด์วิชโอเค
กางเกงใน
โอเคเก่งในเฮ้ยเอ็น genius ว่ะ
โอนิกิริ
พีระมิด
ยังไม่ตอบโคตร basic อะกูหลบสักไกลเลยสัตว์คำปริศนาคือหลังคาหลังคา ขอหนึ่งชื่อดอกไม้
ดอกชบา
ดอกลิลลี่ ดอกลิลลี่
อ่ะลอยลิลลี่โอเค
มะลิ
ดอกเดซี่
เฉลยคือทานตะวัน
โอ้ยชิว
จังหวัดที่ลงท้ายด้วยบุรี
จันทบุรีครับ
โอเค
กาญจนบุรี
โอเค
ปราจีนบุรี
โอเค โอเค
แอบก็โดนเลยอ่ะ
นนทบุรีก็ได้ใกล้ๆเลย
เฉลยคือลพบุรี
กูว่าแล้วลพบุรีไอ้เหี้ยดีแล้วเกือบดู
รู้ได้ไงวะหนึ่งชื่อสัตว์ปีก
กาเหว่า
ถือว่าเป็นนก
ชูการ์ไรเดอร์
ด้วง
ไก่เอ้ยเอาไก่แล้วก็โดน
เอาไก่อะ เอาเปล่า
เป็ดเนี่ย
ไม่เอาเอาหงหงพี่หง
โอเคคำปริศนาคือ
แล้วเฟิร์สออกคนแรกแล้วนะ
อะไรก็ได้ที่โดยปกติมักเป็นสีขาวดำ
สีผม
โอเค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 ได้ได้ตอบ genius อีกแล้ว
อ่ะทางม้าลายก็ได้
อ่ะทำอะไรนะคำปริศนาคือ ดาวเคราะห์ในระบบสุริยะ
เสา
เนปจูน
โอเคคำปริศนาคือ สาวสาวๆ เรียบร้อยเอ้ยอยากรู้ว่าคนดูโดนข้อไหนบ้างเมนบอกกันได้นะ
แก้ตัวแก้ตัวแก้ตัว